สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีทุกคนครับผม ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ This is Captain speaking. ขอต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เที่ยวบินสุดพิเศษจากสายการบิน Channel three Airlines ภายใต้คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Love is in the Air Channel three Charity Concert Presented by Vivo Smartphone และต้องบอกเลยนะครับว่าทางซ้ายมือของผมนะครับ เป็นกลุ่มนักบินที่เขาลือกันว่า รูปหล่อที่สุดในเมืองไทยขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับผม ขวามือก็ใช่เล่นนะครับผม เป็นสาวๆแอร์โฮสเตสที่ตอนนี้มีกระแสบอกว่าสวยและน่ารักที่สุดในเมืองไทยครับผม
พี่ปอฮะ
กัปตันบอยครับผม
แต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตานะฮะเพราะว่านักบินแล้วก็แอร์โฮสเตสของเราเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ ครับ
ลีลาดีคอนเซ็ปต์แน่นด้วยฮะ
โอ้โห พูดถึงลีลาจะเป็นยังไงครับผม
อยากรู้จักไหมฮะ
อยากรู้จักหมายความว่าก่อนที่เครื่องจะ take off เนี่ยต้องเช็คอินก่อน
เช็คอินเลยฮะ
บอยจะเช็คอินใครครับ
แล้วพี่เช็คอินบ่อยไหมฮะ
วันวันนี้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้
บ่อยไม่บ่อยไม่รู้แต่ก็ลูกสอง
ลูก
เสือโอเคโอเค ให้แอร์แนะนำตัวดีกว่า
เช็คอินดีกว่าครับบอยอย่านอกเรื่องเลยครับเอาใครเป็นใครแนะนำตัวกันเลย
ได้เลยฮะ
สวัสดีค่ะ ยายาอุรัสยานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว รอฟังคอนเซ็ปต์ก่อน รอฟังคอนเซ็ปต์ก่อน
เท่าที่บินมานะคะ ผู้โดยสารที่เนี่ย น่ารักที่สุดเลยค่ะ
โอ้อันนี้ได้ อันนี้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
อ้าวต่อ